10 ปีที่ผ่านมามีความขัดแย้งมาตลอดนะครับตลอดและไม่เคยแก้ไขปัญหาได้ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาถ้าจะย้อนกลับมาให้มันแก้ได้10 ปีนะใครก็ตามที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นกลับมาสู้กระบวนการยุติธรรม ถ้าว่าไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องกลับมาที่ครับ แต่ไม่ใช่ไปต่อสู้กันอยู่ข้างนอกอยู่แบบนี้บ้านเมืองก็เสียหายและผมถามท่านยังนับถือคนเหล่านี้อีกหรือ ผมไปแต่ผมอายเขานะ ผมอายเขานะที่มีคนระดับใครก็แล้วแต่ที่หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ประจานประเทศตัวเองอยู่แบบนี้ นักการเมืองท่านยอมรับเหรอไอ้เรื่องแบบนี้ ท่านก็รู้อยู่ว่าเป็นยังไง นะผมไม่บอกว่าผิดหรือถูกนะที่ผมพูดจำคำผมพูดด้วย กลับมาพิสูจน์ทราบด้วยตัวเองสิครับ อย่ามาอ้างนี่อ้างโน่น ฝ่ายการเมืองไม่ต้องมาระแวงผมอะนะ ผมรู้อะ เหมือนกับเขียนทุกวันนะผมอยากจะอยู่น้ำหน้าอยากอยู่ต่อ แต่ถ้าไม่สงบเรียบร้อยผมก็ต้องอยู่ เอางี้ไหม พูดให้รู้เรื่องสักที อยู่ที่ท่านนั่นแหละถ้าไม่เลิกกันก็อยู่อย่างเงี้ย เป็นประเทศก็ปิดกันไป ไม่ท้าทายอะนะ แล้วเอาประชาชนมาแล้วแกนนำโดนก่อน ไอ้คนพูดมากๆโดนก่อนหมดอะ ผมมีอำนาจของผมอยู่เรียกมาอบรมเรียกมาพอเรียกมาบอกอะไรบอกแล้วปรับทัศนคติผิดอีก ถ้าไม่ต้องเรียกก็ติดคุกไปเลยแล้วกันง่ายดีหรือไง เรียกมาบอก อะไรปรับทัศนคติ ละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วจะปล่อยเป็นพ่อหรือไง ฮะ ผมโมโหเรื่องนี้ ขอเถอะครับอย่าเอาท่านลงมาเลย นะ พวกผมยอมไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่วิธีการของเราก็คือสนับสนุนโครงการพระดำริ บังคับใช้กฎหมายเท่าที่จำเป็นเดี๋ยวท่านก็พระราชทานอภัยโทษอยู่แล้วนิรโทษ หลายคนนิรโทษมาแล้ววันนี้เอาใหม่อีกไอ้พวกนี้ไม่เคยมีความกตัญญูเนี่ยไอ้คนพวกนี้มันไม่ตายดีหรอกผมบอกให้สร้างความเชื่อใจกับเขาสร้างประวัติศาสตร์ให้เขาอย่าโกรธผม ผมก็เป็นคนแบบนี้ถ้าผมไม่เป็นแบบนี้ผมปฏิวัติไม่ได้